สวัสดีครับผม พวกผม I AM NAWA นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ เลิกงานแล้วนะครับผม5 โมงแล้วนะครับผมก็ ไม่มีอะไรทำผมก็เลยสั่งอุปกรณ์ ชุดหนึ่งมาแล้วผมเพราะว่าจากที่ผมดูไฟหน้าผมค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับผมค่อนข้างที่จะเหลือง นะผมเดี๋ยวผมไปดูเหลืองยังไงนะผม ไฟหน้าผมค่อนข้างที่จะเหลือง นะผม ค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวแล้วพวกไฟมันจะมีผลต่อ ไฟนะผมไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เห็นไหม และเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะ มาลองทำการขัดกันดูนะผม ถามว่าเคยขัดไหมผมก็ไม่เคยขัดผมก็เห็นใน วิดีโอในคลิปนะผม วิดีโอในคลิป แล้วก็ผมก็เริ่มที่จะลองสั่งมาดูแล้วก็ลองมาทำดูอุปกรณ์นะผมที่ผมสั่งมาก็นี่เลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะผมว่ามีอะไรบ้างครับผม โอเคครับผมก็อุปกรณ์นะผมก็จะมี กระดาษทรายเขาจะให้กระดาษทรายมาแบบไล่เบอร์ นะผมกระดาษทรายไล่เบอร์มานะผมไล่ตั้งแต่เบอร์180แบบหยาบเลยนะครับผม เบอร์240 320เบอร์600เบอร์1,000เบอร์1,500นะผม เราก็แค่ ใช้น้ำแล้วก็ขัดไล่เบอร์ตามนี้เลยนะผม นะแล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็จะมีพระเอกของเราก็คือกานะผมกาตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเสียบ แล้วก็จะมีสายเสียบ USB ด้านในรถด้านที่จุดบุหรี่นะผมแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็จะมีน้ำยา ตัวนี้เราก็ใส่ลงไปในการอให้ น้ำยาเดือดแล้วก็จะเป็นไอออกทางนี้นะผม แล้วก็จะมี เทปกระดาษกาวที่เขาให้มาเพื่อปิดขอบไฟเพื่อไม่ให้ตอนที่เราขัดไปโดนสีรถนะครับผม อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะผมอุปกรณ์ก็จะมาประมาณนี้ นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไป ลองทดลองทำมันเลยดีกว่านะผมเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ไม่เคยทำแต่บางคนอยากจะทำแต่ไม่กล้าทำเหมือนผมเนี้ยผมก็อยากจะทำนะครับผมแต่ไม่กล้าทำ วันนี้ผม ลองแล้วนะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงจะ โดนเปลี่ยนโคมไฟใหม่หรือว่าเจ๋งกว่าเดิมนะผมยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะผมไปเลย โอเคครับผมตอนนี้ เราก็เริ่มแรกนะผมเราก็จะมีผ้า สักสองผืนก็ได้ครับผม ไว้ขัดเปียกหนึ่งแล้วก็ไว้ขัดแห้งหนึ่งนะผม แล้วก็เช็ดทำความสะอาดพื้นผิวแล้วก็ผม นะหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จแล้วนะผม เราก็ใช้สกอตเทป กระดาษกาวเนี้ย ติดรอบๆเลยครับผมติดรอบๆตัวโคมไฟได้เลยนะผม มีคนถามว่าติดทำไมนะผมติดเพื่อไม่ให้ตอนที่เราขัดมันไปโดนนะผมไปโดน บางคนถ้าเกิดว่า กลัวสีแถวนี้จะถลอกก็ไปหากระดาษมาแล้วก็ติดแบบนี้ได้เลยนะผมติดเพิ่มไปนะผม ผมก็คิดว่าจะติดเพิ่มเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่ได้ชำนาญอะไรนะผมก็กลัวๆเหมือนกัน อุ้ย นี่ไง ถ้าเกิดเราไม่ใช้ได้ดีมันก็จะติดไม่อยู่อย่างเงี้ยครับผม บางคนจะทำทีละสองข้างเลยก็ได้แต่ผมทำทีละข้างเพื่อให้เก็บไว้เปรียบเทียบนะผมทำทีละข้าง ผมจะติดสักสองชั้นนะผม เผื่อขัดพลาดนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมติดประมาณแบบนี้เลยเห็นปะติดรอบๆแล้วเห็นปะ นี่ ติดขอบๆรอบมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปหาน้ำมาหน่อยนึงครับผมเพื่อที่จะเตรียมตัวขัดกันเลยครับผมโอเคครับผมหลังจากที่ไปเอาน้ำมาแล้วนะผมน้ำมาแล้ว ก็เริ่มทำการขัดนะผมเริ่มทำการ จะลมน้ำไปก่อน จะลมน้ำไปก่อนนะผม แล้วก็เริ่มทำการขัดนะผม ขัดเราจะไล่เบอร์ที่หยาบที่สุดนะครับผมไล่เบอร์ที่หยาบที่สุดนะผมก็คือ180 180คนนะผม จะใช้ แบ่งครึ่งนะผมแบ่งครึ่ง แล้วก็ เพื่อนๆจำไว้นะผม ขัดให้ไปทางเดียวกันนะผมเพื่อนๆขัดให้เป็นไปทางเดียวกันนะ ขั้นตอนที่จะออกมาเนียนไม่เนียนมันอยู่ที่จังหวะนี้ผม ไปเลย การขัดทำไมต้องขัดเราขัดเพื่อให้เอา เลกเกอร์เก่าออกแล้วก็เอาคราบสิ่งสกปรกที่มันติดอยู่ที่ไฟเราออกนะครับผม คราบเหลืองอ่ะ เอาคราบเหลืองเราออก ถ้าเราขัดดีนะครับผมถ้าเราขัดดี ชิ้นงานของเราก็จะออกมาสวยนะผม โอเคครับผมหลังจากที่เราขัดเบอร์180เบอร์แรกนะผมมันก็จะออกมาขุ่นๆนะผมขุ่นๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะผม เพราะว่าเดี๋ยวเรายังไล่อีก หลายเบอร์นะผม ตอนขัดนะผมขัดต้องเพราะว่ากระดาษกาวตัวนี้มันจะเปื่อยนะผมเพราะฉะนั้นระวังสีรถด้วย โอเคครับผมหลังจากที่ขัดไปในสักระยะหนึ่งผมก็เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าพื้นผิวเลกเกอร์ก็จะออก จนหมดนะผมจนหมดหลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนเบอร์นะผม เปลี่ยนเบอร์ไล่เบอร์ไปนะผมเป็น220นะผม เปลี่ยนเบอร์เป็น220ผมก็ ตัดครึ่งเหมือนเดิม เพื่อแบ่งไว้ข้างนู้นด้วยนะผม เปลี่ยนเป็น220นะผม ก็เริ่มขัดเหมือนเดิม ไปในทิศทางเดิมเหมือนเดิมนะผม เพื่อนๆก็จะสังเกตว่ามันจะรู้สึกว่าขุ่นแต่มันออกขาวๆมันไม่ค่อยเหลืองนะครับผม โอเคผมก็ หลังจากที่เราสังเกตนะผม ว่าเบอร์นี้ค่อนข้างที่จะ ใสกว่าเดิมนะผมเราก็ทำการ เปลี่ยนเบอร์เหมือนเดิมนะผมเปลี่ยนเบอร์เหมือนเดิม การเปลี่ยนเบอร์เหมือนเดิมนะผม เป็น เบอร์320นะผมรอบนี้ เป็นเบอร์320เหมือนเดิมนะผม ก็ไม่ใช่เหมือนเดิมเปลี่ยนเบอร์นะผมเปลี่ยนเบอร์ เป็นเบอร์320ก็จะละเอียดขึ้นมา หน่อยนึงนะผม ละเอียดประมาณหน่อยนึง ก็ทำการขัดเหมือนเดิมนะผมเห็นเลย ขัดในทิศทางเดิมเหมือนเดิมนะผมทางเดียวเหมือนเดิม บริเวณริมๆนะผมพยายาม ขัดแบบช้าๆแบบนี้นะผม ดูสังเกตขอบกระดาษทรายให้ดี โอเคผมหลังจากที่เราขัดกระดาษทราย เบอร์320นะผมไปสัก ประมาณ5นาทีหรือว่า3นาทีนะผม ก็ทำการเป็นกระดาษทรายเหมือนเดิม นะผม เราก็กะจังหวะเอาเองนะผมประมาณ5นาทีหรือว่า1นาที2นาทีก็แล้วแต่นะผม แล้วแต่เลย กะจังหวะเอาเองนะผมหลังจากนั้นผมก็มาเปลี่ยนเป็น600เริ่มละเอียดมากขึ้นนะผม600แล้ว มันก็จะค่อนข้างที่จะขาวนะครับผมขาวแล้วก็ละเอียดขึ้นผิวอะไรนะผมแล้วเราก็เอา600ต่อนะผม ไปเลย โอเคครับผมหลังจากที่เราขัดเบอร์600นะผม เบอร์600ไปสักประมาณ 2-3 นาที ก็ได้นะผมหรือว่าถ้าเกิดขัดนานก็ยิ่งดีนะผมมันก็จะละเอียดมากขึ้น นะผมก็หลังจากนั้นนะผม คิดว่าน่าจะได้ละเบอร์600ผมแล้วทีนี้เดี๋ยว มาเปลี่ยนเบอร์พันกัน เริ่มเป็น เบอร์พันกันเลยนะผม ก็ฉีกเหมือนเดิมแบบบ้านๆนะผม ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมาย <laughs> เราก็ขัดเหมือนเดิมนะผมขัดเบอร์พันแบบนี้ครับผม ขัดต่อ อะไรทั่วเหมือนเดิมไปทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมนะผม อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้เบอร์พันก็ ผ่านไปเรียบร้อยนะผม ต่อไปเบอร์สุดท้ายผมเป็นเบอร์1,500 <coughs> เบอร์1,500เลยนะผม หลังจากนั้นก็ ล้างให้ดี เช็ดแห้งนะผม เดี๋ยวค่อยว่ากันขัดก่อน ต่อไปนะผมนี่ เบอร์1,500ไปกันเลยขัดเหมือนเดิมทิศทางเดิม ไป ถ้าเกิดไม่ไหวนะผมขัดทีละข้างก็ได้วันนี้ขัดข้างนึงวันนี้ขัดข้างนึงก็ได้นะผม <laughs> อย่าไปฝืนเดี๋ยวงานมันจะออกมาไม่ค่อยสวยนะผม โอเคครับผม โอเคครับผมเมื่อเรา ขัดไปรู้สึกว่ามันลื่นๆนะผมลื่นๆในเบอร์1,500นี้ครับผม ก็รู้สึกว่า มันน่าจะพอดีแล้วนะผมและเดี๋ยว ผมก็จะ พอเบอร์1,500เพียงแค่นี้นะผมหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็ล้างเสร็จก็เช็ดทำความไม่แห้งทำความสะอาดให้แห้งนะผมไปเลยผม โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะแกะ พลาสติกเลยนะผมหรือว่าไม่แกะก็ได้ปกติ แต่ผมแกะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปียก หลังจากที่แกะเสร็จนะผมเราก็ ล้างทำความสะอาดหน่อยนะผม บริเวณรอบๆ หลังจากนั้นนะผม เราก็บิดผ้าให้หมาดนะผมแล้วก็เริ่มเช็ดแห้งเลยนะผม ถ้าให้ดีนะผมเพื่อนๆก็ไปหา ผ้าอีกผืนครับผม ที่มันแห้งครับผม ตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้พอมันแห้งปั๊บเพื่อนๆจะเห็นมันขุ่นนะผมมันขุ่นมาก เดี๋ยวให้ดูครับ ตอนนี้มันขุ่นมากเลยป่ะ เดี๋ยวพอเราลงน้ำยามันก็จะ ทำปฏิกิริยานะผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้มันแห้งสนิทนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีครับผม หลังจากที่ขัดเสร็จนะผมมันก็จะเป็นฝ้าแบบนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดนะผม ฝั่งที่ไม่ขัดมันก็จะเหลืองๆแต่มันก็ไม่เป็นฝ้า แต่ฝั่งนี้มันเป็นฝ้านะผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม โอเคครับผมระหว่างที่ รอพื้นชิ้นงาน แห้งนะผมเราก็มาทำการแกะสายแกะอะไรนะผม แกะสายเพื่อไป เสียบในรถนะผม พาหัวไปเสียบในรถเลยนะไปกันเลยครับผม เดินสายมานะผม แล้วก็ทำการเสียบเข้าที่จุดบุหรี่ แบบนี้ แล้วก็เราก็เอากุญแจ นะผม แล้วเราก็เอากุญแจปุ๊บเสียบปุ๊บ แล้วก็เปิด ดู โอเคผมหลังจากที่เราเดินสายมาแล้วนะผมเราก็จะมาเสียบ ท้ายกาปุ๊บ แบบนี้นะผม เปิดฝา แล้วเราก็เปิดน้ำยาได้เลยนะผม แกะ ขวดน้ำยานะผม ระมัดระวังนะผมเดี๋ยวน้ำยาหกนะผม แกะแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็กด ใส่แมสหน่อยนะผม เพราะน้ำยาตัวนี้มันค่อนข้างจะแรง แล้วก็ดึง จุกนะผม เปิดออกมาเลยนะผมน้ำยาก็จะเป็น สีฟ้า แล้วหลังจากนั้น เทนะผมเท ผมจะเทกะประมาณ ดูนะผม ประมาณนี้นะผม ผมจะเทประมาณนี้ ไม่เยอะไม่เยอะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา แล้วก็ ปิดไว้ จากนั้นเราก็ไปเดี๋ยวผมให้ดูน้ำยานะผม น้ำยาก็จะประมาณนี้นะผมไม่เยอะนะผม ทดลองก่อนทดลองก่อน <laughs> โอเคครับปิดฝา หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดสวิตช์ได้เลยครับผม หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเสียบไฟแล้วนะครับผมเราก็ตั้งไว้ให้ ดูว่าน้ำยามันเดือดนะผมแล้วเราถึงปิดฝาแล้วก็เริ่ม ทำมาเลยนะผม สักระยะหนึ่ง โอเคครับผมหลังจากที่เราเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยนะผม เราก็ต้องทิ้งช่วงให้เขามีอุณหภูมิร้อนแล้วก็เดือดเพื่อจะเป็นไอตรงนี้นะผมหลังจากนี้เราก็ควรที่จะใส่แมสสักหน่อยเพื่อมันเป็นสารเคมีนะผมป้องกันนะผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องรอเวลามันอาจจะนานหน่อยนะผมเพื่อนๆไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมัน ได้ความร้อนอุณหภูมิมันก็จะออกมานะผมต้องรอสักพักหนึ่งนะผม โอเคครับผมหลังจากที่มีไอได้ที่นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปเลย มาแล้วไหมเด้อ
โอเคครับผมถึงขั้นตอนนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ พยายามวนไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมเนื่องจากกาบางครั้งมัน อาจจะไม่ร้อนพอนะครับผม ไอมันอาจจะออกช้าไปหน่อยเพื่อนๆต้องพยายาม เขย่าเขย่ากาเพื่อให้มันมีเสียง น้ำเดือดนะครับผมแล้วมันถึงจะมีไอนะครับผม พยายามแคงตะแคงนะผมตะแคงซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับผมตอนขั้นตอนนี้ครับผม ครับผมถึงขั้นตอนนี้นะผมจะไม่พยายามกรอให้เร็วนะผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับผมได้ดู ขั้นตอนการรม ไอของน้ำยานะผม ก็คือเราจะ รมไปทีละนิดทีละนิดนะผมเพื่อไม่ให้ น้ำยามันเป็นด่างหรือว่าโคมไฟของเราเป็นมันด่างนะผม พยายามตอน รมนะผมดูให้ดีนะผมถ้าเกิดเรารมไม่ทั่วถึง มันจะเป็นด่างๆแบบ คล้ายๆเป็นฝ้าคล้ายๆไม่ใสครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรมจนทั่วถึงแล้วก็ต่อเนื่องกันดีนะผมมันก็จะ แววต่อเนื่องกันไปโดยที่มันจะไม่มีด่างแล้วก็มันอยู่ที่เราขัดด้วยนะผมถ้าเราขัดดีมันก็จะ แวววิ้งเลยครับผมก็ลองดูตามคลิปเลยนะครับผม ในคลิปของผมกาอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมเพราะว่ากาที่ผมได้มาซื้อมาครับผมมันค่อนข้างที่จะ ร้อนช้าแล้วก็ มันร้อนไม่สม่ำเสมอครับผมเพราะว่ามันอยู่ที่ ดวงที่ผมได้ด้วยครับ
พยายามหาที่ที่
เพราะว่า
ลม
กาที่ผมได้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดกาดีๆผมว่าน่าจะ
ไม่พัดนะครับผม มันจะไม่เปลืองน้ำยา
โอเคกว่านี้นะผม แต่ถึงยังไงนะครับผมก็ <laughs> ไม่ละพยายามนะครับผมก็ทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมแขงซ้ายแขงขวาทีก็ทำจนได้ครับผม ผลงานที่ออกมานะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคถึงแม้มันจะมีเหลืองอยู่บ้างนะผมเพราะว่าผมขัดอาจจะไม่ทั่วถึงสักเท่าไหร่ครับผมมันอาจจะเป็นเหลืองขอบๆนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ แววกว่าเดิมเยอะเลยนะผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจครับผม
จ้าไม่ไกลรวนว่า ถ้าการวันนี้เหลี่ยมขาด โอเคครับผมก็ได้ประมาณนี้นะผมแต่ถามว่ายังเหลืองไหมมันก็ยังเหลืองนะผมแต่มันรู้สึกว่าดีกว่าฝั่งนู้นนะผมดีกว่าฝั่งนู้นเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่เราขัดด้วยนะผมดีกว่าเยอะเห็นไหม ฝั่งนั้นแววฝั่งนี้ดีแววกว่าเยอะนะผมก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามมันดูได้นะครับผมงบแค่200กว่าบาทนะผม220 บาทนะผมแล้วก็ได้แววอย่างนี้แล้วก็ยังอีก เยอะนะผมสามารถทำคู่สองข้างได้เลยครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ